สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาเริ่มเล่นโปเกมอน Battle ในช่วงแรกๆนะครับ ได้เห็นโปเกมอนบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีคำถามในใจเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีเนี่ยคำถามนั้นก็คือทำไมถึงเล่นโปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะครับทำไมถึงเล่นโปเกมอนร่าง 1 ร่าง 2 ตัวผมเองในสมัยที่เป็นมือใหม่ช่วงภาค Omega Ruby Alpha Sapphire นะครับได้เห็นโปเกมอนทามันตะนะครับในสนาม Battle ครั้งแรกก็มีคำถามเหมือนกันนะ ว่าทำไมถึงเล่นตัวนี้นะครับทำไมไม่เล่นร่างพัฒนาอย่างตัวมันไทยทีนี้เราก็มาที่คำตอบกันเลยนะครับคำตอบเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่เล่นโปเกมอนร่างสุดท้ายนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายเหตุผลด้วยกันนะซึ่งหนึ่งในเหตุผลนั้นเนี่ยก็คือการมีอยู่ของไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือ Eviolite หรือว่า Eviolite นะครับเรื่องคำอ่านเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะก็ลองไปฟังดูก็มีทั้ง2แบบนะครับเดี๋ยวผมขอเรียกว่า Eviolite ละกันไอเทม Eviolite นะครับความสามารถเนี่ยก็คือจะเพิ่มค่า Defense แล้วก็เพิ่มค่า Special Defense นะครับเพิ่มขึ้นถึง 50% เลยนะครับให้กับโปเกมอนที่ยังพัฒนาร่างไม่สมบูรณ์โอเคไอเทมชิ้นนี้ก็คือการทำให้โปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสมบูรณ์นะครับมีความถึกขึ้นนั่นเองนะครับคำถามต่อมาก็คือมันถึกขึ้นแค่ไหนใช่ไหมแล้วไอเทมชิ้นนี้มันทำงานยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเลยละกันนะครับเรามาที่ตัวอย่างแรกกันนะครับกับโปเกมอนที่นิยมเล่นติด Eviolite นะก็คือซามาโยรุนะครับภาพนี้เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างซามาโยรุแล้วก็ร่างพัฒนาโยโนวารุนะครับผมโดยจะมีตัวเลข2ชุดนะครับชุดทางซ้ายเนี่ยจะเป็นค่า base stat แล้วก็ชุดทางขวาจะเป็นค่า stat จริงๆโดยทั้ง2ตัวนะครับจะมี IV นิสัยแล้วก็ลง EV ที่เหมือนกันนะครับเพื่อทำการเปรียบเทียบเรามาดูที่ค่า base stat กันนะครับคือทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่ค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense ที่สูงมากๆอยู่แล้วนะครับซามาโยรุเนี่ยจะมี Base Defense แล้วก็ Base Special Defense ที่ 130 พอพัฒนาร่างมาเป็นโยโนวารุเนี่ยก็จะมี Base Defense แล้วก็ Base Special Defense นะครับที่ 135 ก็คือเพิ่มขึ้นมาอย่างละ 5 นะครับแล้วก็ค่า HP นะครับก็เป็นอีกค่าหนึ่งที่ส่งผลต่อความถึกของโปเกมอนเช่นเดียวกันนะครับของซามาโยรุเนี่ยจะมี Base HP อยู่ที่ 40 นะครับพอพัฒนาร่างมาเป็นโยโนวารุก็จะมี Base HP อยู่ที่ 45 พอดูการเปลี่ยนแปลงของค่า status ตอนที่เปลี่ยนร่างเนี่ยจะเห็นว่าค่า HP ค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense นะครับเพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยซามาโยรุเนี่ยสามารถใส่ Eviolite ได้ใช่ไหมซึ่งวิธีการทำงานของตัวไอเทม Eviolite เนี่ยก็คือจะบวกค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense นะครับตรงค่า status จริงๆเนี่ยบวกเข้าไป 50% ตรงๆเลยนะครับซึ่งพอใส่ Eviolite แล้วนะครับก็จะได้ค่า status แบบนี้นะครับ Defense ของซามาโยรุเนี่ย176 บวกไป 50% นะครับก็จะกลายเป็น 164 Special Defense นะครับ 173 บวกไป 50% ก็จะกลายเป็น 259 นะครับ พอเอาซามาโยรุที่ถือ Eviolite นะครับมาเปรียบเทียบกับโยโนวารุนะครับ ถึงแม้โยโนวารุเนี่ยจะมี base stat ที่เยอะกว่านะครับ แต่ก็จะเห็นว่ามันเยอะกว่าไม่มากนะครับ แต่ซามาโยรุที่ได้ Eviolite เนี่ยได้ Defense กับ Special Defense มาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ข้อสรุปว่าซามาโยรุที่ถือ Eviolite นะครับมีความถึกกว่าตัวร่างพัฒนาอย่างโยโนวารุนะครับ แล้วก็ถึกกว่าพอสมควรเลยนะครับ เรามาที่ตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ระหว่างทามันตะแล้วก็ร่างพัฒนามันไท2ตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่ค่า Special Defense นะครับที่สูงมากๆทามันตาเนี่ย base Special Defense ที่ 120 นะครับ แล้วก็มันไท base Special Defense จะอยู่ที่ 140 ทามันตาที่ใส่ Eviolite แล้วนะก็จะมีค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense นะครับที่สูงกว่าตัวมันไทนะครับ แต่ทีนี้เราลองมาสังเกตความต่างของค่า base stat กันนะครับ ค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense เนี่ยพอพัฒนาร่างมันจะเพิ่มมา 20 หน่วย แต่ว่าค่า HP เนี่ยหลังจากที่พัฒนาร่างนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง 40 หน่วยเลย ซึ่งจะทำให้ตัวมันไทที่เป็นร่างสุดท้ายเนี่ยมีค่า HP นะครับที่เยอะกว่าทามันตาพอสมควรนะครับพอได้เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วนะครับ ก็เลยสงสัยนะว่าทามันตาที่ใส่ Eviolite เรียบร้อยแล้วนะครับ มันถึกกว่ามันไทสักเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็เลยไปคำนวณเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโจมตีเพื่อรับ damage นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะว่า ความถึกเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็แอบผิดคาดนิดนึงนะ แต่ก็เป็นอะไรที่พอเข้าใจได้นะครับ เหตุผลเนี่ยก็คือจะเป็นความต่างในเรื่องของค่า base stat นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ค่า HP เนี่ยห่างกันเยอะอยู่ แล้วก็ Eviolite เนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับค่า HP ด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยความถึกที่ออกมาหลังจากที่ไปดูตัวเลขมานะครับ ก็เลยออกมาใกล้เคียงกันนะครับ เสริมนิดนึงนะครับ ความถึกที่ผมพูดถึงเนี่ย อันนี้คือรวมค่า HP ไปแล้วนะ ถ้าเกิดคิดเป็นความเสียหายเฉยๆนะครับทามันตาที่ติด Eviolite เนี่ยก็จะรับได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามีค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense ที่สูงกว่า แต่ว่ามันไทยเนี่ยจะมีค่า HP ที่เยอะกว่าพอสมควรนะครับ พอคิดความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับ ก็เลยมีค่าความถึกที่ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ จาก 2 ตัวอย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็น่าจะได้ไอเดียคร่าวๆแล้วนะครับว่า Eviolite เนี่ยทำงานยังไง แล้วก็ช่วยให้โปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะครับถึกขึ้นประมาณไหนนะครับ ปัจจัยในเรื่องของค่า stat นะครับที่จะทำให้โปเกมอนตัวนั้นๆเนี่ยใส่ Eviolite และมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยควรจะมี base stat ในด้านค่า HP ค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense นะครับที่มากอยู่แล้ว อย่างที่2นะครับก็คือความแตกต่างกับร่างสุดท้ายนะในเรื่องของค่า base stat ที่เกี่ยวข้องกับความถึกก็คือ HP Defense แล้วก็ Special Defense นะครับต่างกันไม่มาก โดยเฉพาะความต่างของค่า HP นะครับเพราะว่า Eviolite เนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรกับค่า HP นะครับถ้าเกิดว่าค่า stat ที่เกี่ยวข้องกับความถึกนะครับต่างกันไม่มาก พอตัวร่างก่อนพัฒนาใส่ Eviolite แล้วเนี่ยมันก็จะได้ค่า Defense แล้วก็ค่า Special Defense เพิ่มขึ้นมาสูงมากจนมีความถึกกว่าตัวร่างสุดท้ายนั่นเองนะครับ มาที่ประเด็นถัดไปนะครับก็คือถึกกว่าแล้วไงใช่ไหมในโปเกมอน Battle เนี่ยหน้าที่ของโปเกมอนมันจะมีหลากหลายนะครับบางตัวเน้นโจมตีแรง บางตัวเน้นสนับสนุนนะครับหรือว่าบางตัวเน้นป่วนคู่ต่อสู้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกใช้งานโปเกมอนตัวนั้นโดยที่เน้นไปทางการสนับสนุน หรือว่าการป่วนคู่ต่อสู้นะครับคือไม่ได้จะเอามาโจมตีหรือว่าไม่ได้สนใจว่าตัวนั้นเนี่ยจะตีแรงแค่ไหนนะครับ สิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็คืออยากให้โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยมีความถึกนะครับแล้วก็อยู่ในสนามได้นานๆ ซึ่งการเลือกโปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะครับแล้วก็ติดไอเทม Eviolite มันก็จะตอบโจทย์กว่าการเลือกโปเกมอนร่างสุดท้ายนั่นเองนะครับกลับมาที่คำถามตอนแรกนะครับทำไมถึงเล่นโปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะครับเหตุผลแรกก็คือไอเทม Eviolite นะครับทีนี้มันก็จะมีเหตุผลอื่นๆประกอบด้วยนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่โปเกมอนนะครับบางตัวจะมีเหตุผลในเรื่องของ ability นะครับหรือว่าบางตัวจะมีเหตุผลในเรื่องของ speed และบางตัวนะครับก็ไม่ได้มีความถึกเหมาะที่จะใช้ Eviolite ได้ดีเลยนะแต่ว่ามีเหตุผลพอนะครับที่เราจะเลือกโปเกมอนตัวนั้นมาเล่น มาดูตัวอย่างบางส่วนนะครับของโปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายที่นำมาเล่นกันใน Battle นะครับ Porygon 2 นะครับตัวเปิด Trick Room ธาตุ Normal ที่อึดมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยมีค่า base stat รวมที่เยอะมากอยู่แล้วนะก็คือ 515 นะครับแล้วก็ค่า stat เนี่ยก็สมดุลทั้งการโจมตีแล้วก็การป้องกันนะครับพอ Porygon 2 ใส่ Eviolite เข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นตัวที่ถึกมากๆที่มี damage ระดับหนึ่งเลยนะครับ ปิปปี้นะครับมีท่าสนับสนุนที่ดีมากๆนะครับอย่างท่า Follow Me ที่เป็นท่าดึงการโจมตีมาที่ตัวเองนะครับเหตุผลที่เลือกเล่นปิปปี้นะครับเพราะว่าปิปปี้เนี่ยมี ability ที่ชื่อว่า Friend Guard นะครับซึ่งจะเป็น ability ที่จะทำให้เพื่อนข้างๆนะครับผมโดน damage น้อยลง และ ability นี้เนี่ยพอเปลี่ยนร่างเป็น Pixie เนี่ยจะไม่มีนั่นเองนะครับก็เลยเลือกเล่นเป็นปิปปี้กัน ต่อมาเดนจิมูชินะครับเหตุผลที่เล่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ability เช่นกันนะครับที่ร่างพัฒนาไม่มีนะก็คือ ability battery นะครับโดยความสามารถเนี่ยก็คือจะเพิ่มพลังในส่วนของค่า special attack นะครับให้กับเพื่อนข้างๆ ต่อมา Near Heat นะครับทำไมถึงเลือกเล่น Near Heat ใช่ไหมแทนที่จะเล่นกาโอกาเอ็นนะครับที่เป็นตัวเก่งระดับ top meta Near Heat เนี่ยจะมี base speed ที่สูงกว่ากาโอกาเอ็นนะคือพอเปลี่ยนร่างแล้ว base speed มันลดลงนะครับเราอาจจะอยากได้ตัวที่มี Intimidate มี Fake Out นะครับแล้วก็มี base speed ที่ดีในการชง combo Weakness Policy นะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ท่าป่วนอีกฝั่งโทเกชิกร่างก่อนพัฒนาของโทเกคิสนะครับที่มีท่า Follow Me โทเกชิกเนี่ยจะมี base speed ที่ต่ำนะครับซึ่งจะมีการใช้งานอย่างหนึ่งนะที่โทเกชิกสามารถทำได้นะครับก็คือการใช้ท่า After You ใน Trick Room นะครับก็เป็นการ Counter Trick Room ในรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ริโอลุนะครับเหตุผลที่เล่นตัวนี้เนี่ยก็คือจะมี ability Prankster นะครับที่ร่างพัฒนาอย่างลูคาริโอไม่มี โดย ability นี้นะครับความสามารถเนี่ยก็คือจะทำให้ status move นะครับมี priority บวก 1 นั่นเองนะครับ อย่างของ Riolu เนี่ยก็จะมีคอมโบอย่างการใช้ท่า Coaching แบบ Prankster คือ ability Prankster เนี่ยเป็น ability ที่ยังไงก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Riolu เนี่ยจะมีค่า status ที่เกี่ยวข้องกับความถึกน้อยมากนะครับ ซึ่งจะไม่เหมาะกับการใช้ไอเทม Eviolite เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย Riolu จะนิยมติดเป็นไอเทม Focus Sash ซะมากกว่านะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการตอบคำถามที่ว่าทำไมถึงเล่นโปเกมอนที่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็การอธิบายในส่วนของไอเทม Eviolite หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ